สวัสดีครับผม วันนี้พามาเบิ่งของดีครับ ของดีของดีนะครับ เริ่มแล้วนะครับ เริ่มแตกใบแล้วนะครับ เป็น green oak แล้วก็ red oak ครับผม นี่ครับ ใส่โฟมนะครับ แล้วก็เอาเม็ดเสียบลงไปนะครับ โฟมจะเป็นช่องเป็นช่องเป็นช่องนะครับ สังเกตดีๆนะครับ นี่ครับ เริ่มแตกใบแล้วครับ เริ่มแตกใบแล้วครับผม โฟมนี่ก็แช่น้ำไว้นะครับ ก็จะแช่น้ำไว้นะครับ เมื่อกี้มือนะครับ แตกใบขึ้นแล้วนะครับ ไม่กี่วันครับผม นี่นะครับ ที่ตามผมเลยบอกนะครับว่า เพิ่นที่มีโครงการเห็ดอยู่นะครับ นี่ ผมเป็นว่าเปิดแค่ ร้านนวดนะครับ อันนี้แบบเป็นโครงการแบบ จริงๆจังๆเลยนะครับนี่ หลาย หลายเลยนะครับหลายถาดแล้วครับ นี่เห็นขาวๆครับ สองถาดครับ ที่จริงเป็นเน็ตหลายถาดเลยนะครับ แล้วก็เตรียมตัวนะครับ นี่ครับ เป็นโต๊ะนะครับไว้ว่างนะครับ หลายตัวแล้วนะครับ แล้วก็ มีสแลนนะครับ นี่แหละครับ เตรียมตัวแล้วครับ ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้ก็สิเป็น เป็นโต๊ะสำหรับวางนี่นะครับ วาง ถาดนี่นะครับ ถาด green oak red oak นะครับ อาจจะเคยเห็นนะครับ อ่า เดี๋ยวน้องก็จะเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ถ้าก็จะได้หูกันนะครับ อันใดสีแดง อันใดสีเขียวนะครับ ฟังซื้อก็ที่พอสิหูนะครับ ว่าเป็นแบบใดนะครับ นี่ สวยงามครับผม ดูชัดๆครับ โฟมนี่จะเป็นช่องนะครับ ช่อง ช่องไปช่องมันนะครับ สังเกตเบิ่งดีๆนะครับ เดี๋ยวใส่เม็ดหยอดลงไปนะครับ สังเกตเห็นเม็ดนะครับ นี่ครับ ให้ดูชัดๆ เอาชัดๆกันไปเลย ไว้เนาะ นี่ครับ สวยงามครับผม เดิมแล้วนะอีกจะน้อยก็ลงมือกันอีกครับ เริ่มปฏิบัติการช่ำอีกนะครับเพาะเมล็ดครับ อ่า อันนี้พี่ปูเพิ่นก็ ลงมือคนเดียวนะครับ ว่าเพิ่นมีความรู้ในด้านนี้นะครับลูกน้องนี่ มีหน้าที่เฮ็ดนี่ครับ เกินพ่อช้ำครับ อ่าเฮ็ดโต๊ะปูกระเบื้องไปนะครับเมื่อวานนี้ครับแต่ว่าผมไม่ได้เฮ็ดคลิปนะครับ อ่า แต่ที่มีสองหม่องนะครับหม่องจอดรถแล้วก็ตรงนั้นนะครับ ที่ชัยวัฒน์กำลังจัดการอยู่นะครับ อ่าก็ที่ว่างโต๊ะตรงนั้นนะครับแล้วที่เอา น้องๆนี่นะครับไปขยายนะครับ ขยับขยายต่อไป มีอีกหลายฐานนะครับ อาจจะเป็นฐานน้อยฐานใหญ่ครับ เอาสวัสดีครับ โอ้ย
วันนี้รวย
โอ้ยใครรวย ตอนนี้ใครจะดัง ใครจะดัง ช่างเลขาบอกว่าวันนี้รวยเดินเข้ามาวันนี้รวยเลยนะครับ เดินเข้ามาปั๊บบอกวันนี้รวยเลย โอ้ ทำความสะอาดแล้วครับ เป็นบรรยากาศตอนเช้าๆครับวันนี้ก็ เป็นวันหยุดครับผมวันศุกร์นะครับ คุณหมอหยุดนะครับวันนี้ไม่มีการรักษาหรือว่าอาการนวดเกิดขึ้นนะครับ มีการนวดนะครับ ก็จะเหลือคนป่วยเมื่อกี้คนนะครับ สามสี่คนครับ ป่วยหนักๆก็อยู่ห้องน้ำแล้วครับเป็นผู้หญิงครับ แต่ว่าไม่อยากเฮ็ด คลิปเพิ่นลงนะครับ ให้เพิ่นอยู่อย่าง สันโดษอยู่นั่นละ มาเบิ่งของ งามหูงามตาสดชื่นนี่ว่าครับ ของอีกบดนนะครับแต่ก็เป็นต้นใหญ่ขึ้นมานะครับอ่าก็จะเอาไว้แบบนี้นะครับ ขยับไว้แบบนี้นะครับ ไม่ได้ขยับขยาย หรือว่าจังใดต่อไปนะครับ ผมก็บ่มีความรู้เรื่องด้านนี้นะครับ พอสังเกตเบิ่งมันสิเป็น มันสิเป็นช่องแบบที่ว่าสามารถที่ถอดได้นะครับ สังเกตเบิ่งดีๆครับ อาจสิมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าแบบใดผมก็บ่รู้นะครับ เพราะว่าเพิ่นได้ เฮ็ด เรือนเพาะชำไว้แล้วอย่างกว้างขวาง เพิ่นสิขยับขยายแบบใดนะครับเปิดต้องรอเบิ่งรอลุ้นนะครับ โอ้ยมาหาเต็นใส่ นั่นไร ไปหาปลุกผู้สาวมันไปยัง ไปปลุกแล้วบ่ ฮะ ไปซึมซึมเบิ่งผู้สาวแล้วบ่ นี่ก็แดดแดดนะครับส่งแดด เช้าหนาวแล้วครับ เช้าหนาวแล้วเช้าหนาวแล้ว ตั้งแต่ อากาศเย็นมาหลายมื้อนะครับจนไข่แตกแล้วครับ จนขี้มูกไหลไข่แตกไปแล้วผมก็ได้ หลายตัวครับนะครับ เจ็ดตัว เป็นยังไงเนี่ยบุญนี่ เริ่มมึนแล้วครับ แล่นเล่นซ่านแล้วมัน โอ้ นั่น นี่เรามาดูกันต่อ โอ้ยมืดครับเนี่ยบ่เห็น แสงมันสาดนะครับ ก็จะเบิ่งรายละเอียดต่างๆนะครับ แสงสะท้อน ยังไปกับแดดจ้าครับ แดดมันส่องนะครับ เพิ่มสนใจแต่อันนี้แหละครับ เพิ่นสิขยับขยายอย่างใดต่อไปนี่ก็ สิพาพี่น้อง ในรอลุ้นนะครับ รอติดตามตอนต่อไป มันจะเป็นอย่างไรนะครับ มันจะเป็นยังไงต่อไปแต่ว่าที่เห็นเห็นนี่โอ้ยงามครับ งามดีครับ เป็นโครงการใหญ่แน่นอนครับ ตอนนี้ตั้งหลักปานนี้แล้วนะครับ เห็นโรงเรือนเห็นเรือนบ่ซ้ำเรียบร้อยแล้ว ว่านมันก็ละเลงกันนะครับ ทั้งสองหม่องนะครับ โต๊ะ กระเบื้อง ยังอาทิตย์ ยัง ว่าย ครับผม ไว้มาติดตามมันต่อครับว่า จะเป็น แบบใดต่อไปนะครับ ผมเองก็ตามที่ได้บอกครับบ่มีความรู้เรื่องนี้ครับ ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ สิเป็นแบบใดนะครับมันจะขยับขยายแบบใดครับ อ่าแล้วเดี๋ยวมาติดตามครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับ